Sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door where blues won't haunt you anymore, where the brave are free and lovers soar.
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้นะคะ มี แขกรับเชิญพิเศษค่ะ ขอต้อนรับ รองศาสตราจารย์ดรโกวิน วิวัฒนพงศ์พันธ์นะคะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ะ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกอาจารย์นะครับ
ครับ
เพราะว่าท่าน รองศาสตราจารย์ดรโกวิน วิวัฒนพงศ์พันธ์เนี่ยอดีตรองอธิการบดีฝ่ายปฏิบัติการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ
ครับ
ครับ อยากทราบถึงประวัติความเป็นมาก่อนก่อนอื่นเลยนะฮะเพราะว่าเราอยู่ๆมันก็เราก็เพิ่งจะเคยได้ยินเหมือนกันนะครับตัวผมเองก็เพิ่งจะเคยได้ยินเหมือนกันว่าผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง J-Speed เนี่ย ที่มาที่ไปเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ครับ คือ J-Speed นั้นเนี่ยก็เกิดจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยได้ได้ร่วมกันคิดค้นขึ้นมาว่าเราจะประหยัดพลังงานน้ำมันเครื่องอย่างไร
ครับ ครับ
น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างไรนะครับแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างไรโดยที่ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเราจะเสียค่าใช้จ่ายต่ำสุด นะครับเพราะเนี่ยเราใช้พลังงานไฮโดรเจนตัวนี้เข้ามานะครับแล้วเราก็ได้ทำการศึกษาแล้วก็ทดลองมา นานพอสมควร วันนี้ก็สิบห้าปีแล้ว
อืม ครับ
ครับแต่ว่าเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์โฆษณาอะไรมากเนื่องจากว่า
อืม
ส่วนใหญ่เราก็ดำเนินการทางวิชาการแล้วก็มีจำหน่ายบ้างก็เป็นบริษัทที่เข้ามารับของเราไปจำหน่ายทีหนึ่งครับ
อ๋อครับ แล้วเริ่มต้นเดิมทีคิดยังไงครับถึงจะมาทำเป็นน้ำมันเครื่องผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง J-Speed นี่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ เดิมทีนั้นเนี่ยเราคิดว่าน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องที่ใช้
อืม
เฉพาะในบ้านเราเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณอยู่ห้าร้อยล้านลิตร ต่อปีนะครับ
อืมครับอ่าครับ
ในโลกของเราเนี่ยเราใช้น้ำมันเครื่องอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ล้านลิตร
ครับ
ต่อปีเพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องที่เราใช้อยู่เนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเราเปลี่ยนถ่ายด้วยเครื่องยนต์ก็ตามหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้กับน้ำมันเครื่องเพื่อการหล่อลื่นก็ตามเนี่ยพอเปลี่ยนถ่ายไปแล้วต้องทิ้ง
อืม อ่าใช่ครับ
แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายดังกล่าวเนี่ยก็จะเปลี่ยนถ่ายอยู่บ่อยๆ เช่นสามพัน
อืม
กิโล ห้าพัน กิโล เจ็ดพัน กิโล หรือ หมื่น กิโล
อ่าแล้วแต่นะฮะฮะ
แล้วก็ทิ้ง ตัวนี้ก็เป็นตัวสูญเสีย เชื้อเพลิงพลังงานที่ที่มีจำกัดของโลกเราเนี่ย
ครับ
ไปไปนะครับเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะประหยัดส่วนนี้นะครับ
อืม พูดกันง่ายๆว่ามันเป็นมลภาวะด้วยอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
พูดถึงคุณสมบัติของน้ำมันเครื่อง J-Speed นะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
อืม
J-Speed ตัวแรกเลยที่ที่เขาทำหน้าที่ก็คือหนึ่งเขาเป็นตัวกันความร้อนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับการกันความร้อนของเขาเนี่ยกันด้วย Titanium
Titanium
Titanium เนี่ยเป็นสารที่นำมาใช้กว้างขวางมากในการกันความร้อนหุ้มปีกเครื่องบิน
ค่ะ
อ๋อ
แต่วันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำมาพัฒนาแล้วก็เอาไปหุ้มเครื่องยนต์ได้
เป็นเป็นของเหลว
เป็นของเหลว
อ่าฮะ
นะครับเมื่อเมื่อเราเข้าไปหุ้มเครื่องยนต์ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถกันความร้อนการสูญเสียจากการที่เครื่องยนต์เนี่ยวิ่งโดยที่ไม่มีน้ำ
ครับ
โอกาสที่เครื่องยนต์วิ่งโดยไม่มีน้ำเช่นว่าปรากฏว่าน้ำนั้นเนี่ยมันมันรั่วด้วยหม้อน้ำมันรั่วก็ตาม
อือฮึ
ท่อน้ำรั่วก็ตาม
ครับ
หรือพัดลมไม่ทำงานก็ตามหรือปั๊มน้ำไม่ทำงานก็ตามพวกนี้การระบายความร้อนก็ไม่เกิดขึ้น
อืม
พอไม่เกิดขึ้นก็วิ่งอยู่ที่ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็เครื่องก็
ก็ heat แล้ว
ขึ้นแดงขึ้นแดงปุ๊บก็น็อกน็อกก็เครื่องยนต์เสียหาย
อ่า กลับอย่างที่เราเรียกว่า overheat ใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ overheat ครับอืม
เพราะว่าในมาตรวัด ในความร้อนเนี่ย
ครับ
ที่มันมีตัว C ตัวกับตัว H
ครับ
นะฮะ C ก็คือ cool
ครับ ครับ
H ก็คือ hot แล้วก็มันก็จะมี ขีดแดง
ครับ
ขึ้นไป
ครับ
ใช่ไหมฮะไอ้ตัวนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เข็มนั้นมันเข้าไปสู่ red line นั่นก็แสดงว่าเครื่องยนต์มันรับไม่ได้แล้ว
ขับรับไม่ได้แล้ว
อ่า นะฮะ
เพราะฉะนั้นพอขึ้น
ครับ
red line ปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ขับรถทั้งหมดเนี่ยไม่มีเวลาดูหรอก
ครับ
เพราะมันเร็วมากพอขึ้น red line แค่ห้านาทีเองก็เครื่องก็น็อกปุ๊บแล้ว
อืม อ่าฮะ นอกไปเลยนะฮะ
แต่เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยสามารถที่จะยืดออกไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นขึ้น red line อยู่ที่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็หมายความว่าสายตาของคนปกติเนี่ยสักครั้งหนึ่งต้องกลับมามอง เออ
อ๋อมีการประเมินว่าในระยะเวลาสามสิบนาทีเนี่ยมันคนจะต้องต้องมาเอาสายตาเนี่ยมามองที่หน้าปัดบ้าง
ครับครับนะหรือหรือว่าถ้าเกิดไม่ได้มองเลยเพราะว่ามันกลางคืนก็ตาม
อืม ครับ
นะครับก็เครื่องอาจจะน็อกไป
อืม
แต่ถ้าน็อกไปแล้วเนี่ยแล้วเราแก้ไขจะถูกวิธีเนี่ย
นี่ไอ้เจ้าสารละลายพิเศษที่ว่าเป็น ไฮโดรเจนลูปเนี่ยนะครับมันมันแตกต่างกว่าน้ำมัน
HydrogenLube J-Speed เครื่องทั่วๆไป
เครื่องทั่วไปยังไงอ่า
หนึ่งน้ำมันเครื่องที่ที่ใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแค่หล่อลื่น
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเป็นสารที่เข้าไปปรับน้ำมันเครื่องพอปรับแล้วหนึ่งละกันความร้อนได้ นะ
ปรับน้ำมันเครื่องนี่คือปรับอะไรปรับให้มัน
ปรับโครงสร้างของตัวไฮโดรเจนกับตัวคาร์บอนที่เขาที่เขารวมตัวกัน
อืม น้ำมันเครื่องเขาที่เขาผลิตเขาก็มีไอ้นั่นอยู่แล้วนี่ครับก็มีสาร additive สารชาร์จล้างอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ฮะ กับแต่สาร additive สารชะล้างของเขาเนี่ยยังมีคุณสมบัติเมื่อเจอความร้อนแล้วเนี่ยหนักๆแล้วเนี่ยมันมันเครื่องที่เจอความร้อนหนักๆเครื่องที่แข็งอะไรพวกนี้
อืม ครับ
ก็จะเสื่อมสภาพรวดเร็วเลย รวดเร็วเลยเพราะเนี่ยแต่ของเรานั้นเนี่ยเราเป็นตัวที่กันความร้อนเพราะน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยก็จะมีสารที่กันความร้อนได้
อืม อืม ครับ
อันที่สองคือเรามีสารที่ใช้ในการล้างเครื่องยนต์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเครื่องยนต์
อืม อันนี้ไอ้พูดถึงน้ำมันเครื่องทั่วไปมันก็มี
แต่
มันก็มีอยู่แล้วเนี่ยฮะ
แต่มีแต่ว่าคุณสมบัติของเขายังอ่อนกว่าเราเยอะ หมายความว่าถ้าถ้าถ้าใส่เข้าไปปุ๊บของเขาเนี่ยก็จะมีอาการแบบปกติ
ครับครับ
แต่ของเราเนี่ยพอพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็วิ่งดูเนี่ยนะครับ ในในช่วงเวลาประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลเนี่ยกำลังเครื่องยนต์จะขึ้นมาประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมก็คือหมายถึงว่าเป็นสารที่จะเข้าไปช่วยเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เพราะเนี่ย ครับ ครับครับ
อืม
การการเพิ่มเติมดังกล่าวขออนุญาตอธิบายท่านอาจารย์คือว่าการเพิ่มเติมดังกล่าวเนี่ยก็เกิดจากการที่เราล้างก่อน เพราะฉะนั้นการการล้างเครื่องยนต์ให้สะอาดเนี่ยเป็นเป็นเป็นองค์ประกอบเบื้องต้น
ครับ
ที่จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ย การหล่อลื่นดีขึ้น
อืม
นะครับพอเรามี Titanium เข้าไปหุ้มด้วยก็จะทำให้เร่งการหล่อลื่นมากขึ้น
ฮะ ทีนี้อย่างปัจจุบันนี้น้ำมันเครื่องของเรามันก็มีอยู่สามเกรดใช่ไหมฮะก็คือน้ำมันแร่ธรรมดา
ครับ ครับ
น้ำมัน semi-synthetic ก็คือกึ่งสังเคราะห์
ครับ ครับ
แล้วก็ fully synthetic ก็คือสังเคราะห์
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับนะ
และไอ้ตัวนี้มันจะไปใช้ได้กับทั้งสามชนิดของที่น้ำมันเครื่องที่เขามีขายในท้องตลาดอยู่หรือเปล่า
ครับ ที่จริงเนี่ยเราออกแบบมาใช้สำหรับน้ำมันเครื่องธรรมดา เพราะเพราะเราต้องการให้ประหยัด
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าประสงค์ที่จะไปใช้น้ำมันเครื่อง
อ๋อครับ ไอ้ที่ที่สำหรับน้ำมันเครื่อง สามพัน ห้าพัน กิโลเปลี่ยนนี่ใช่ไหมฮะอ่า
อ่าใช่ใช่เราต้องการต้องการประหยัดส่วนนี้
ครับ
อันนี้การการที่เขาไปใส่น้ำมันเครื่องสังเคราะห์หรือกึ่งสังเคราะห์ก็ตามเนี่ยการใส่กึ่งสังเคราะห์แต่เขามีสารพิเศษใส่ลงไปด้วย
อืม ครับ
สารตัวเนี้ยของเราก็มีสารที่ช่วยช่วยในการในการที่จะสลายพวกทาที่อยู่ในห้องเครื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การใช้กับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์กึ่งสังเคราะห์ถ้าเป็นการใช้ครั้งแรกเนี่ยของเราต้องใช้ปริมาณน้อยลงเพราะว่า ช่วงแรกเราใช้ใช้ในการล้าง
อ่าการล้าง
ในการล้างถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับสังเคราะห์หรือกึ่งสังเคราะห์จะล้างมากขึ้น พอพอล้างมากขึ้นพวกเนี่ยน้ำมันเครื่องก็จะดำล้างในห้องเครื่องที่พวกทาที่ติดอยู่ทั้งหลายแหล่
ล้างนี่ล้างอะไร พวกคราบคราบเขม่า
คราบเคิบคราบเขม่าพวกทาพวกซิลิคอนพวกแคลเซียมที่มันเกาะอยู่ในในแหวนในในห้องในในลูกสูบ
อะไรอย่างนี้เหรอฮะ อ๋อ ครับ
ให้สะอาดออกมาเลยเพราะฉะนั้นพอพอถ้าเราเอาผ่าเครื่องยนต์มาดูเนี่ยเครื่องยนต์จะสะอาดนะ
อืม อืม อ่าแล้วมันจะไปเหมือนกับไอ้นี่ไหมเหมือนกับถ้าเหมือนกับฟันของคนเนี่ยถ้ามันมีหินปูนเกาะมากๆไปเอาหินปูนออกหมดแล้วไม่ยุ่งเหรอ
ครับ อ๋อถ้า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 เปรียบเทียบกับฟันของคนเนี่ย
ครับอืม
ฟันของคนเนี่ยเราอยู่ด้วยมีหินปูน
ครับ
แต่ว่าถ้าหินปูนมันมากเข้ามากเข้าเหงือกก็จะล่นลงมา
อ่า
ถ้าเกิดการอักเสบนะฮะไอ้ไอ้ตัวตัวเนี้ยไม่มีลักษณะที่ต่างกันคือเขาเกาะเขาแล้วเนี่ยเขาจะเกาะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอล้างเขาแล้วเนี่ยก็เหมือนกับตัวเราสะอาด
ครับ อืม อืม อ๋อ
พอตัวเราสะอาดแล้วก็แบบว่าเคลื่อนไหวได้ได้ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเคลื่อนไหวได้ง่ายเนี่ย แล้วเรามีสารที่กันความร้อนเข้าไปด้วยการเคลื่อนไหวก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงในการจุดระเบิดมากขึ้น
อืม อื มครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะจะถามว่าเอ่อรถยนต์ยี่ห้อไหนบ้างคะที่ใช้ได้กับสารละลาย
ครับอืม
HydrogenLube ของ
อ๋อ
J-Speed
อืม
รถยนต์ทุกยี่ห้อเลย
ทุกยี่ห้อเลยเหรอคะ
วันนี้เราเราเรานำไปใช้กับเรือในเดินทะเล
คือคืออาจจะหมายถึงว่าคำถามนี้อาจจะหมายถึงว่า รถที่มันเป็น high performance ก็คือรถที่มีสมรรถนะสูงหรือว่ารถตลาดรถทางที่ขายทั่วทั่วไป
อ่า ครับ อืมอืม
หรือว่าจะเป็นรถที่มัน อาจอาจจะเป็นรถเพื่อการพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มี
ครับครับ
torque มีแรงบิดสูงอะไรเงี้ยได้หมดไหมฮะ
ครับ อ่า พูดถึงการใช้งานเนี่ยได้หมดทุกประเภท
ครับ
แต่แต่เราเนี่ยพยายามเน้นในกลุ่มพวกที่เป็นรถเก่า รถที่กำลังเครื่องตก
อืม
รถที่เครื่องสั่น
อ๋อมันไปเสริม
นะฮะรถที่สตาร์ทติดยากอะไรพวกนี้คือคือกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ฐานะที่ลำบาก
อ๋อ อ่ะคือเอาละวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็จะส่งเสริมกลุ่มนี้ให้ใช้กับเรา
อ๋อเหมือนเจาะกลุ่มเป้าหมายนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
เจาะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยให้ประหยัด
ก็คือหมายถึงเอาว่าถ้าเป็นพูดถึงตัวรถเนี่ยก็คือรถเก่าว่างั้นเถอะเก่ากี่ปีฮะ
อ่าฮะ
สักกี่ปี
เก่าก็ สภาพตั้งแต่ ห้าปีอัพขึ้นไปอ่ะ ถ้า
ห้าปีย้อนหลัง
ห้าปีอ่า
ห้าห้าปีย้อนหลังเข้าไป
ย้อนหลังลงไปนะคะ
ครับ
หมายความว่าถ้าเครื่องดังกล่าวมันเริ่มจะอืดแล้ว
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถที่ใช้แก๊สเนี่ย ยิ่งยิ่งจำเป็นต้องใช้มาก
อ๋ออ๋อหมายถึงใช้เชื้อเพลิงสองระบบ
ใช่ฮะใช่
โอ้เพราะว่าการใช้ก๊าซก๊าซมีความร้อนสูงใช่ไหมฮะอืม
ใช่เพราะว่าใช้แก๊สเนี่ยความร้อนจะสูงกว่าห้องเผาไหม้ปกติเนี่ย
ครับ
อยู่เพราะแก๊สเนี่ยจะประมาณสามร้อยองศาเซลเซียสแต่น้ำมันเชื้อเพลิงปกติเนี่ยก็อยู่ประมาณทั้งร้อยกว่า
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ double เลยความร้อน
อืม
แต่ว่าเครื่องยนต์ทั้งหมดที่ออกแบบมาในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาใช้แก๊ส แต่ออกแบบมาใช้น้ำมันแต่เมื่อเอิญแก๊สราคาถูก
ครับ อืม
เขาก็เลย apply เอาแก๊สเข้าไปใช้เพราะได้ว่าเอาแก๊สเข้าไปใช้ความร้อนมันสูง
ครับ
ค่ะ
เครื่องยนต์ก็เสื่อมเร็วเพราะภายในเวลาสามปีห้าปีก็เครื่องจะหลวมแหละ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าถ้าใช้ J-Speed ไปแล้วเนี่ยของเราแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกันได้ถึง สามเท่าก็คือถ้าสามปีเสื่อมก็ประมาณอยู่ที่เก้าปีสิบปี
ครับ เอาละไอ้เจ้าเนี่ยเจ้าไฮโดร HydrogenLube J-Speed เนี่ยนะครับจะมีคำว่า plus ด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมฮะ J-Speed plus ตัวเนี้ยมันทั้งเบนซินทั้งดีเซลทั้งเครื่องยนต์สี่จังหวะสองจังหวะอะไรหมดเลยหรือเปล่าฮะหรือว่ามันมีแบ่งแยก
เราใช้ได้ดีกับแก๊สด้วยครับแล้วก็เครื่องยนต์ที่ที่แยกน้ำมันเครื่อง
กับ อือฮึ
ค่ะ
ครับ
แยกน้ำมันเครื่องนะแต่ว่าถ้าสองจังหวะใช้ไม่ได้
สองจังหวะใช้ไม่ได้
เพราะสองจังหวะเนี่ยเขาต้องใช้ auto lube ที่เข้าไปผสมในในในห้องในน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
นี่ของเราแล้วเนี่ยการผสมดังกล่าวต้องต้อง mix ให้ให้สมบูรณ์ นี่เราเราอาศัยน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นตัว mix ให้สมบูรณ์
ครับ
แล้วน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นตัวดึงเข้าสู่ห้องเผาไหม้ เพราะน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นตัวพาเราเข้าไปทำปฏิกิริยาทั้งหลายแหล่
ครับ อืม ที่ผ่านมานี่กี่ปีแล้วครับที่ผลิตออกมาเนี่ย
ตั้งแต่การทดลองศึกษาแล้วก็ทดลองมาเรื่อยเนี่ย สิบห้าปี
สิบห้าปีแล้ว
เราใช้กับรถรถยนต์
อืม
รถทั้งหลายแหล่เนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน คัน
นั่นน่ะสิแล้วถ้าเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับขนาดไหนครับเนี่ยถึงว่าในทั่วๆไป
สองหมื่นห้าพันคันแล้ว
อ๋อเราเรา เราเนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ได้โฆษณา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อเราใช้เนี่ยก็คือคนที่ลูกค้าที่ตามมาตามมา
อ๋อ ครับ
แล้วซื้อเราแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้นะเพราะในระบบของเราเนี่ยเป็นระบบที่ขายกับคนที่รู้จักเราเท่านั้น
อ๋อ ครับแล้วอาจารย์คิดจะโฆษณาเป็นรายการ
นะ
Motor Variety เป็นรายการแรกไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยคือคือหลังจากที่เราให้ให้บริษัทเอกชนที่ที่เขามารับเราไปทำผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเราคิดว่างานขยายตัวของเขาเนี่ยยังไม่ขยายเพราะเขาก็จะอยู่ในกลุ่มสมาชิกของเขา
ฮะ อืม
ค่ะ
เอ่อแล้วก็เราก็คิดว่าเออถ้าเราสามารถที่จะขยายตัวเนี้ยให้กับประชาชน
อ๋อ
ในประเทศไทยได้ใช้
อืม
ที่จริงต่างประเทศมาซื้อเราใช้นะ
เหรอฮะ
ต่างประเทศอินเดียก็มาซื้อเราแล้วก็ในดามากัสการ์ก็มาใช้
อาจารย์กำลังจะบอกว่าที่ผ่านมานี่เป็นระบบคล้ายๆเป็นระบบ direct sale อะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับเป็นอ่า
กึ่งๆอย่างนั้นเพราะว่าเราเราเองนั้นเนี่ยเราเป็นเราเราเกิดขึ้นด้วยสถาบันส่งเสริมคุณภาพและคุณธรรม
อืมครับ
อ๋อค่ะ
สถาบันตัวนี้เป็นองค์กร เอ็น จี โอ
ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งเรานั้นเนี่ยไม่ได้หวังกำไรเป็นหลัก
ครับ
แต่แต่เราอยากให้สังคมไทยเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพประหยัด
คุณภาพ
ครับ
ประหยัดแล้วก็
มันลดพลังงานไปด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
นะฮะกำลังจะบอกอาจารย์อยู่พอดีว่าจะให้ฝากทิ้งท้ายว่าจะมีอะไรบ้างอะไรนะฮะเพื่อแบบประโยชน์
ครับ
อย่างน้อยที่สุดก็เน้นเรื่องของความประหยัด
ครับประหยัด
นะฮะ แล้วก็
อากาศอากาศเสียด้วยครับถ้า
สิ่งแวดล้อม
ถ้าก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ซี โอ เนี่ย
ครับ
ปกติ ซี โอ ตัวเนี้ยเมื่อเมื่อระบายออกมาเพราะการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ออกซิเจนไม่สมบูรณ์พวกนี้พวกนี้อันตรายเวลาเราเราสูดดมเข้าไป
อือฮึ ครับ
มันก็จะไปเกาะอยู่ในฮีโมโกลบินในในเส้นเลือดแดง
โอ
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เกิดการมึนงงนะ
้
ค่ะ
ฮะโดย
ครับ
ค่ะ
โดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวเพราะมันไม่มีกลิ่น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นคนบางคนที่ นั่งหลับในรถยนต์แล้วแล้วก็ตายไปเลยนะนั่นก็คือ
อ๋อ
คาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้มันมัน
ครับ
รั่วออกจากท่อ
ครับ
ค่ะ
แล้วเข้าไปในห้องเครื่องแล้วก็เลยห้องที่เขานอนอยู่แล้วก็เลยตายไป
อืม เดี๋ยวอีกสักนิดหนึ่งนะครับพอมีเวลาอยู่บ้างก็อยากจะให้ขยายความคำว่า HydrogenLube เนี่ยคือหมายถึงว่าเป็น เป็นเอ่อเป็นน้ำ
ครับเป็นเป็นน้ำเป็นสารละลายน้ำตัวไฮโดรเจนตัวนี้แต่ว่าสารละลายตัวนี้สามารถที่จะผสมน้ำมันเครื่องได้
อืม
ณวันนี้เนี่ยที่
อ๋อไม่มีความมันเหรอฮะ
ไม่มีความมัน
อ๋อ
ไม่มีความมันแต่
เอาแล้วมันจะไปหล่อลื่นได้ยังไง
แต่พอเขาเจอน้ำมันเครื่องปุ๊บเขาจะเปลี่ยนโครงสร้างน้ำมันเครื่องทันทีเลย
อ๋อ
อืมโครง
นะ
แล้วไอ้คำว่า J เนี่ยมันมาจากอะไรฮะ
เจนั้นเป็นรหัสลับของเรา
อ๋อนะฮะ
หักลับ
เกี่ยวเกี่ยวพันกับเกี่ยวพันกับอาจารย์ของเราด้วย
อืม ครับแต่ว่าคงไม่ใช่จ็อกนะฮะเพราะว่าผมชื่อเล่นชื่อจ็อก
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นะฮะ
อาจารย์คะขออีกนิดนึงค่ะคือสารละลายอ่าอันเนี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ได้ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานใดบ้างคะ
ครับอืมอืม
ครับเนื่องเนื่องจากตัวเนี้ย
ดีเลย
เราเราใช้เป็นตัวเราเรียกว่า additive หัวเชื้อ
ครับ อือฮึ
แต่แต่หัวเชื้อแต่แต่หัวเชื้อเนี่ยไม่มีไม่มันไม่มีมาตรฐานในโลกแต่แต่เราก็เอาไปตรวจ นะแล้วก็ไปตรวจจากสถาบันยานยนต์ซึ่ง
อืม ครับ
สถาบันนั้น
ซึ่งเป็นองค์กรของกระทรวงอุตสาหกรรมนะ
ค่ะ
ช่วยเราให้เราพิสูจน์ว่า
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีน้ำในห้อง
อือฮึ
ในหม้อน้ำเนี่ยเราวิ่งแล้วเครื่องเราไม่เสียหาย
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ย
อ๋อครับ
อาจารย์
ที่จริงเราเราทำการพิสูจน์ตัวนี้ให้กับ ซี พีดู
อืม
เอ่อเราทำการพิสูจน์ตัวนี้ให้กับรัฐมนตรีช่วยเอ่อพาณิชย์ดู
ครับ
ค่ะ
เอ่อเราทำการพิสูจน์ให้รัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์ดูนะฮะเอ่อแล้วเราก็มีภาคเอกชนหลายคนที่ไปทำการพิสูจน์เอง
ครับ
ค่ะจ้ะ
ถ้าถ้าท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปได้เข้าไปใน YouTube นะครับเอ่อ YouTube แล้วก็ slash นะฮะแล้วก็ใส่ชื่อผมเนี่ยโกวินนะฮะเอ่อวิวัฒนพงศ์พันธ์เข้าไปเนี่ยก็จะออกมามีรายการที่เป็นถ่ายสด
ครับ
ที่ขึ้นอยู่ใน YouTube เนี่ยประมาณ
อืม
สิบกว่ารายการครับ
ครับ ครับ ก็อย่างน้อยที่สุดก็ต่อไปก็จะมีรายการที่อยู่ใน Motor Variety by รวิพลนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องราวของ J-Speed Plus นะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรโกวินวิวัฒนพงศ์พันธ์มากเลยนะครับ ที่ได้กรุณามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอ่าก็เรียกว่าเป็นสาร สาร additive ตัวหนึ่งนะครับ เป็น
ค่ะ
HydrogenLube J-Speed Plus นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยว